ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ2บอกว่าพื้นที่หนึ่งมีลักษณะเป็นลานหินซึ่งไม่เคยมีสิ่งชีวิต อาศัยอยู่มาก่อน เมื่อผ่านไปเกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทำให้มีรอยแตกบนหิน ต่อมาจึงเริ่มมีสิ่งมีชีวิตชนิดแรก เกิดขึ้นและพัฒนาจนกลายเป็นป่า ข้อใดเรียงลำดับสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในพื้นที่ นี้ตั้งแต่แรกจนเริ่มกลายเป็นป่าได้ถูกต้อง อ่ะก่อนอื่นเนี่ยข้อนี้เนี่ยน้องต้องรู้ว่าเขาวัดความรู้เรื่อง การแทนที่แบบปฐมภูมิกับทุติยภูมิเนาะ ซึ่งเรื่องนี้จะอยู่ในบทของ ระบบนิเวศ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย การแทนที่เนี่ยจะมี2แบบอ่ะมา พี่ก็จะเขียนเลยว่าการแทนที่เนี่ย มันมีแบบ อะไรบ้าง ก็คือการแทนที่ นะจะมี1ก็คือ ปฐมภูมิ ปฐม ภูมิ กับ2ก็คือ ทุติยภูมิ ซึ่ง2แบบนี้จะต่างกันตรงที่ การแทนที่แบบปฐมภูมิเนี่ย คือเริ่มจากก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตอ่ะจะต้องไม่มีสิ่งมีชีวิตมาก่อนเนาะ ก็คือการแทนที่แบบปฐมภูมิเนี่ย เกิดจาก พื้นที่นั้น แต่ก่อน ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตเลยไม่เคย มี เดี๋ยวพี่ย้ายตรงนี้นิดนึง ย้ายลงมา ไม่เคยมี สิ่ง มีชีวิต อยู่ ก่อน เลย แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเริ่มมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าการแทนที่แบบปฐมภูมิ เนาะ ก็คือเกิดจากพื้นที่นั้นแต่ก่อนไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อนเลย ต่อมา เกิด สิ่งมีชีวิตขึ้น เกิดสิ่ง มีชีวิตขึ้น แล้ว ขยายเขาเรียกว่าอะไรขยายเผ่าพันธุ์ขยายจำนวนมากขึ้นเนาะแล้วก็ขยายจำนวนมากขึ้นพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น แล้ว ขยาย จำนวน มากขึ้น ตามกาลเวลา อันนี้คือการแทนที่แบบปฐมภูมิ ให้น้องนึกภาพว่าสมมุติว่า มีเกาะอยู่เกาะหนึ่งเป็นเกาะร้างเป็นเกาะที่แบบ เป็นภูเขาไฟกลางทะเลอย่างเงี้ยแล้วเกิดระเบิดขึ้นมาภูเขาไฟระเบิดปั๊บเนี่ยมันก็จะมี แผ่นลาวาแผ่กระจายออกมาเป็นพื้นดินอย่างนี้ พื้นดินอย่างนี้ มันก็จะเป็นพื้นดินที่ ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยใช่ป่ะก็คือหินหนืดเนี่ยพอมันไหลลงมาแล้วเนี่ยมันเย็นตัวใช่ไหมมันก็จะเป็นพื้นที่แห่งหนึ่งที่เป็นอยู่กลางทะเล แล้วก็จะเป็นหิน ที่มันเพิ่งเป็นหินลาวาที่มันเพิ่งปะทุออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นดินแดนใหม่ออกมา ซึ่งเกิดจากหินหนืดเย็นตัวลงใช่ป่ะ ทีนี้เนี่ย พอนานๆเข้าแล้วเนี่ยด้วยความที่อากาศข้างๆเนี่ยมันจะเป็นน้ำทะเลถูกไหมมีน้ำ มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ในหินลาวาถูกไหมมันก็จะเริ่มมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นก็คือสิ่งมีชีวิตแรกก็คือไลเคน เวลาภูเขาไฟระเบิดใช่ป่ะมันก็จะมีหินมา ซึ่งในหินเนี่ย มันจะเกิดไลเคนได้ มันจะเกิดไลเคน ไลเคนคือสิ่งมีชีวิตยุค เป็นชนิดแรกที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแรกที่บุกเบิกอะ เป็นตัวที่อาศัยอยู่ตามโขดหินเนาะตามหินแตกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบนั้นอะแล้วพอมีไลเคนปั๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มมีสิ่งมีชีวิตอื่นตามมาเพราะว่าไลเคนพอเกิดมาแล้วมันก็จะตายเป็นซากถูกไหมพอมันเป็นซากปั๊บเนี่ยพอทับถมนานๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นดิน ทับถมกับหินลาวาเนี่ยก็จะกลายเป็นดินถูกป่ะพอเริ่มเป็นดินปั๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มมีต้นไม้ ใบหญ้าขึ้นก็ขึ้นมาเป็นป่าขนาดย่อม พอเป็นป่าขนาดย่อมแล้วเนี่ย เนี่ยมันก็จะเริ่มมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นมา หลังจากที่ไลเคนเกิดขึ้นมาก่อนเนาะ พอมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นป่าขนาดย่อม แล้วก็หญ้า จากที่หญ้ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ต้นไม้ก็จะเริ่มออกดอกออกผลก็เริ่มแพร่พันธุ์เป็นต้นไม้เยอะขึ้นใช่ป่ะ ก็จะกลายเป็นป่าพอเป็นป่าเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีสัตว์อื่นๆเข้ามาอยู่อาศัยพวกนกพวก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรอย่างเงี้ยกระรอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มมา มันก็จะกลายเป็น เขาเรียกว่า มีความหลากหลายในพื้นที่มากขึ้นความหลากหลายทางสิ่งมีชีวิตมากขึ้นเนาะ ก็จะเป็นการแทนที่แบบปฐมภูมิ ก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดแรกของ อาการแทนที่ปฐมภูมิเนี่ยก็คือไลเคนนั่นเองตรงนี้ โอเค ทีนี้พี่จะเปลี่ยนสีทุติยภูมิขอใช้เป็นสีน้ำเงิน อ่ะ การแทนที่แบบทุติยภูมิเนี่ย มันจะต่างจากปฐมภูมิตรงที่มันจะเกิดจาก พื้นที่นั้น เคยมี สิ่งมีชีวิต อยู่ก่อน แล้ว แล้วก็ อยู่ก่อนแล้ว เกิด ภัยธรรมชาติขึ้น เกิดภัยธรรมชาติหรือมนุษย์ หรือฝีมือมนุษย์ก็ได้นะแล้วเกิดภัยธรรมชาติ หรือ ฝีมือมนุษย์ ทำให้ สิ่งมีชีวิตในพื้นที่นั้นน่ะเกิด ตายหรือว่าแบบ เกิดล่มสลายหรือตาย อ่ะ ก็คือ เกิดจากพื้นที่นั้นเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อนแล้วแล้วเกิดภัยธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ทำให้ สิ่งมีชีวิต ในพื้นที่ นั้น ล่มสลาย ล่มสลายหรือตาย อ่ะ แล้วก็จะเกิดสิ่งมีชีวิต ใหม่ขึ้นมาเนาะ ไม่ใช่เกิดสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่นะหมายถึงว่าเกิดสิ่งมีชีวิต ที่ งอกขึ้นมาใหม่ นะ ซึ่ง ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพสมมุติว่า เรามีสวน ต้นไม้ สมมุติว่ามีป่าก็ได้มีสวนต้นไม้ก็ได้แห่งหนึ่งคือแต่ก่อนเนี่ยมันมีต้นไม้อยู่แล้วมีต้นไม้เต็มเลย มีต้นไม้เยอะมากอ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยมันเกิดไฟไหม้ขึ้นปั๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นต้นไม้ก็จะตายหมดเลยแล้วก็เผาโดนเผาหมดเลยก็จะกลายเป็นซากตามพื้นอย่างนี้ เกิดไฟไหม้ พอไฟไหม้แล้วเกิดเป็นซากตามพื้นอย่างนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่เขียนไฟไหม้นิดนึงตรงนี้ ไฟอ่ะเกิดไฟไหม้เนาะ เกิดไฟไหม้อ่ะอย่างนี้ พอต้นไม้เกิดไฟไหม้แล้ว มันก็จะเป็นซากต้นไม้ตามพื้นใช่ป่ะ ก็จะเป็นแล้วซากตรงพื้นเนี่ยพอผ่านไปนานๆแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแร่ธาตุถูกไหมเป็นแร่ธาตุเป็นดินมันก็จะเกิด พอมันมีแหล่งอาหารแล้วเนี่ยเป็นแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ย นานๆวันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเริ่มมีต้นไม้ขึ้นมา ก็จะเริ่มมีหญ้าขึ้นมีหญ้าขึ้นมาตรงนี้ มีหญ้าขึ้นมามีหญ้าขึ้นมาแล้วก็มีต้นไม้ ชุดใหม่ขึ้นมาตรงนี้ อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าแทนที่แบบปฐมภูมิเอ้ยทุติยภูมิพูดผิดทุติยภูมิก็คือการแทนที่แบบทุติยภูมิเนาะก็คือสมมุติว่า พื้นที่นั้นเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อนแล้วแล้วเกิดภัยธรรมชาติขึ้นอย่างเช่นไฟไหม้ป่าหรือว่าฝีมือมนุษย์อย่างเช่นมนุษย์เนี่ยเผาไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยเผาให้มัน ตายให้หมดยกไร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันตายปั๊บเนี่ยเราก็กบทับแล้วมันก็จะอยู่ในดินถูกป่ะพอดินมันมีซากพืชเยอะๆเนี่ยมันก็กลายเป็นดินที่มีสารอาหารถูกไหม มันก็จะเริ่มมี ต้นไม้ชุดใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นการแทนที่แบบ ทุติยภูมิ ซึ่ง keyword ที่ต่างกันก็คือทุติยภูมิเนี่ยจะเกิดจากพื้นที่นั้นเนี่ยเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อนแล้วแต่ปฐมภูมิเนี่ยเกิดจากพื้นที่นั้นแต่ก่อนไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อน อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ต่างกันเนาะ แล้วปฐมภูมิเนี่ยสิ่งมีชีวิตแรกที่อาศัยได้อยู่ได้เนี่ยก็คือไลเคนเท่านั้น เป็นสิ่งมีชีวิตแรกในการแทนที่แบบปฐมภูมิเท่านั้นอ่ะตรงนี้จำเพิ่มนิดนึง ทีนี้เราก็มาดูกัน เราก็มาดูข้อนี้เขาบอกว่าเรียงลำดับสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้น จนกลายเป็นป่าได้ถูกต้องก็คือ ไอตัวไหนมันเกิดก่อนแล้วก็ตัวไหนเกิดหลังทีนี้เนี่ยน้องรู้แล้วว่า ไอข้อเนี่ยมันเป็นการแทนที่แบบปฐมภูมิหรือทุติยภูมิเราก็มาดูเขาบอกพื้นที่หนึ่งมันเป็นลานหินใช่ปะล่ะมันเป็นลานหิน ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก keyword ตรงเนี้ยนะ เรารู้แล้วว่าเป็นแบบ ปฐมภูมิ เป็นการแทนที่แบบปฐมภูมิ ใช่ป่ะเพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อนเลยถูกป่ะ ถ้าปฐมภูมิ สิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่สอนไปแล้วก็คือไลเคนเท่านั้นอ่ะต้องมีไลเคนเท่านั้นที่เกิดขึ้นได้ พอไลเคนเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งมีชีวิตต่อไป จะต้อง เป็น สิ่งมีชีวิตที่มี ตามลำดับวิวัฒนาการเลยก็คือ ต้องเป็นมอสก่อนถูกป่ะมอสจะขึ้นก่อนหญ้าเนาะเพราะหญ้าวิวัฒนาการสูงกว่ามอส ไลเคนเนี่ยต่ำสุดใช่ป่ะ ไลเคน แล้วค่อยมาเป็นมอส แล้วค่อยเป็นหญ้า แล้วทีนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ขอตัด choice ตรงนี้ก่อนเนาะไอ้ที่เป็นหญ้าก่อนเนี่ยผิดเลยถ้าเป็นหญ้าก่อนนะ ต้องเป็นทุติยภูมิ ทุติยภูมิเนี่ยหญ้าจะขึ้นมาก่อนตรงนี้ เดี๋ยวพี่ให้น้องจดอีกนิดนึงก็คือ ทุติยภูมิเนี่ย สิ่งมีชีวิต แรกที่ขึ้นน่ะก็คือหญ้า สิ่งมีชีวิต แรก คือ หญ้า ถ้าเป็นแบบทุติยภูมิเนาะก็คือหญ้าจะขึ้นก่อนเพื่อนเลยแล้วค่อยมีอย่างอื่นขึ้นตาม แต่ถ้าปฐมภูมิเนี่ยสิ่งมีชีวิตแรกเนี่ยคือไลเคน อันนี้คือ สิ่งมีชีวิตแรก สิ่งมีชีวิต ชนิดแรก อ่ะอันนี้คือไลเคน อ่ะทีนี้น้องก็มาดูว่าข้อนี้เนี่ยเป็นปฐมภูมิเนี่ยก็จะมีไลเคนก่อนแล้วตัวที่2เนี่ย จะเป็นหญ้าหรือมอสเราก็ต้องมาดูว่า มันน่าจะเป็นมอสมากกว่าเพราะว่ามอสเนี่ยมันวิวัฒนาการต่ำกว่าหญ้าแล้วจากการที่มันวิวัฒนาการต่ำกว่าหญ้ามันจะทำให้มอสเนี่ยนะ เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าหญ้าเพราะว่าวิวัฒนาการมันต่ำถูกป่ะมันจะเริ่มเกิดก่อนเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ง่ายวิวัฒนาการต่ำเนี่ยมันจะทำให้เกิดขึ้นง่าย แบบไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นมอสต้องมาก่อน เนาะ พอมอสมาก่อนแล้วเนี่ยต่อไปค่อยเป็นหญ้า หญ้าก็จะเกิดตามมาทีนี้พอหญ้าเกิดตามมาแล้วเนี่ยน้องก็ต้องดูว่า มันจะเรียงตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความ ความใหญ่ก็ได้ก็คือไม้พุ่มก่อนถูกป่ะแล้วค่อยเป็นไม้ต้น ไม้ต้นเนี่ยจะเกิดยากสุดเพราะว่าต้นมันใหญ่ถูกไหม แต่ไม้พุ่มเนี่ย มันจะเกิดง่ายกว่าเพราะว่าไม้พุ่มมีลักษณะที่เป็นขนาดเล็กเป็นพุ่มๆจะเกิดง่ายรองลงมากว่าไม้ต้นไม้ต้นเนี่ยต้องใช้เวลานานแล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะในการเลี้ยงให้มันโตเนาะเพราะฉะนั้นไม้ต้นจะมาเป็นทีหลังสุดแล้วก็ไม้พุ่มจะมาก่อนไม้ต้นเพราะฉะนั้นข้อนี้จะเรียงตามนี้ก็คือไลเคนก่อนแล้วค่อยมอสเพราะว่ามอสเนี่ยวิวัฒนาการต่ำ ทำให้มอสจะเกิดขึ้นได้เร็วเพราะไม่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะในการเจริญเติบโต มากเท่าไหร่เนาะแล้วก็หญ้าตามมา หญ้าก็จะตามมาแล้วก็ค่อยเป็นไม้พุ่มแล้วก็ค่อยไม้ต้น ก็คือไม้พุ่มก่อนใช่ไหมแล้วพอพุ่มเยอะๆปั๊บเนี่ยก็จะมีไม้ต้นขึ้นมาละ เนาะตรงนี้ก็จะเป็นข้อที่3ข้อนี้ตอบข้อที่3ก็คือไลเคนมอสหญ้าไม้พุ่มแล้วก็ไม้ต้น ก็จะเป็นตามนี้อ่ะสรุปนะข้อนี้ก็คือเราต้องรู้ว่าโจทย์เนี่ยบอกอะไรบอกเป็นการแทนที่แบบไหน ซึ่งจาก keyword ที่พี่ไฮไลท์เนี่ยเขาบอกเป็นการแทนที่ปฐมภูมิถูกไหม แล้วเราก็ต้องรู้ว่าการแทนที่ปฐมภูมิเนี่ยเกิดจากพื้นที่นั้นเนี่ยไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อนเลย แล้วก็สิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่จะขึ้นได้เนี่ย ถ้าเป็นแบบปฐมภูมิอ่ะคือไลเคนเท่านั้นแล้วก็ ต่อมาเราค่อยจะมี พวกหญ้าพวกมอสอะไรตามมา แต่ว่าสิ่งแรกที่เกิดขึ้นอ่ะคือไลเคน ส่วนทุติยภูมิเนี่ย เกิดจากพื้นที่นั้นเนี่ยมันเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ก่อนอย่างเช่นพวกต้นไม้พวกป่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดนเผาโดนอะไรอย่างเงี้ย โดนน้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้มันตายลงไปแล้วก็เกิดสิ่งมีชีวิตชุดใหม่ขึ้นมา อ่ะแล้วมันก็จะเกิด สิ่งมีชีวิตชุดใหม่ขึ้นมาก็คือพวกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเป็นการแทนที่แบบทุติยภูมิ ทุติยภูมิเนี่ยหญ้าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เกิดขึ้นในการแทนที่แบบทุติยภูมิตรงนี้ เนาะ โอเคข้อนี้ก็ประมาณนี้แหละ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ